สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ แนวหน้าพาดหัวข่าวนะครับบอกว่ากรรมาธิการสิทธิ์เล่นใหญ่ ร่างคำฟ้องให้หมอพรทิพย์เอาเรื่องชายที่คุกคาม เนื้อหาใจความนะครับนายสมชายแสวงการในฐานะประธานกรรมาธิการสิทธิมนุษยชนสิทธิเสรีภาพและการคุ้มครองผู้บริโภคของวุฒิสภา สมชายได้พูดถึงการประชุมคณะกรรมาธิการวันนี้นะครับ โดยบอกว่าที่ประชุมเนี่ยได้มีการนำเอาประเด็นที่แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์ โดนคุกคามจากชายในร้านอาหารที่ประเทศไอซ์แลนด์ ในระหว่างการเดินทางไปพักผ่อน กรรมาธิการเนี่ยหยิบยกเอาเรื่องนี้ขึ้นมาพิจารณานะครับ มีการนำเอาคลิปวิดีโอที่ถูกเผยแพร่ไปทั้งหมด3คลิปด้วยกันเอามาพิจารณาซึ่งก็รวมถึงคลิปที่พบว่ามีการข่มขู่ว่าจะฆ่าด้วยนะครับ ซึ่งแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์เนี่ยได้เห็นคลิปข่มขู่แล้วก็พบว่าตกใจ แต่อะไรก็ตามเนี่ยนะครับจากเหตุการณ์คุกคามแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์ในครั้งนี้ กรรมาธิการเองเนี่ยถือว่าเป็นการกระทบกับสิทธิมนุษยชนนะครับ ดังนั้นจึงได้มีมติคือจะส่งหนังสือถึงปลัดกระทรวงการต่างประเทศของไทยเรา ส่งหนังสือถึงทูตไทยที่กรุงโคเปนเฮเกนเดนมาร์กซึ่งดูแลพื้นที่ไอซ์แลนด์เพื่อให้รายละเอียดต่อข้อเท็จจริงและก็ข้อกังวลของกรรมาธิการ รวมไปถึงส่งหนังสือไปยังกงสุลกิตติมศักดิ์ถึงประธานรัฐสภาไอซ์แลนด์ถึงบอร์ดการท่องเที่ยวของไอซ์แลนด์เป็นต้นนะครับเพื่อให้พิจารณาเรื่องที่เกิดขึ้นในกรณีดังกล่าว กรรมาธิการเนี่ยได้เตรียมร่างหนังสือร้องทุกข์เพื่อให้แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์ได้พิจารณา เพื่อให้ยื่นดำเนินคดีเพราะว่ากรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยพบว่ามีความผิดตามกฎหมายไทยหลายฉบับนะครับทั้งพรบคอมพิวเตอร์ทั้งประมวลกฎหมายอาญาในหลายๆมาตราด้วยกัน ถึงแม้ว่าคุณหมอจะยึดธรรมะ แล้วก็ให้ธรรมะจัดการรวมถึงไม่ประสงค์ที่จะฟ้องร้องก็จริง แต่กรรมาธิการเห็นว่ากรณีนี้อาจจะเป็นตัวอย่างที่ทำให้เกิดการคุกคามสมาชิกรัฐสภาต่อไปก็ได้นะครับเนื่องจากความเห็นต่างทางการเมืองเพราะว่าในการชี้แจงเนี่ย คุณหมอเองก็บอกว่าไม่รู้จักชายดังกล่าวเป็นการส่วนตัวแล้วสิ่งที่โดนกระทำเนี่ยไม่ใช่เรื่องส่วนตัวแน่นอน เนื่องจากรายละเอียดของคลิปที่ชายคนนี้เผยแพร่ออกมาเนี่ยสะท้อนถึงความเชื่อในทางการเมืองซึ่งอาจจะได้รับอิทธิพลจากพรรคการเมืองบางพรรคหรือว่ากลุ่มการเมืองบางกลุ่มก็ได้ ผมเองเนี่ยนะครับ ในฐานะที่เป็นวิปวุฒิสภา เราได้เตรียมเสนอเรื่องให้วิปวุฒิสภาพิจารณาด้วย ฐานะที่รัฐสภาไทยเป็นสมาชิกของ IPU ซึ่งจะต้องให้ความสำคัญและก็คุ้มครองสมาชิกรัฐสภาเกี่ยวกับการโดนคุกคามนะครับเพราะฉะนั้น จะมีการพิจารณาเรื่องให้พิจารณาต่อไป แต่ขณะเดียวกันเนี่ยในประเด็นที่สื่อมวลชนบางสำนักเผยแพร่และสนับสนุนพฤติกรรมของชายคนดังกล่าวนั้น เรื่องนี้ก็ได้มอบหมายให้อนุกรรมาธิการไปพิจารณาแล้วนะครับ กรรมาธิการเนี่ยเป็นห่วงกังวลต่อประเด็นที่นักการเมืองบางพรรคสนับสนุนการกระทำของชายคนนี้ ซึ่งเป็นการคุกคามผู้ที่เห็นต่างนะครับ ถือว่าเป็นอันตรายกับสังคมไทยเป็นอย่างมาก แล้วก็เป็นอันตรายกับตัวของสมาชิกรัฐสภาด้วยนะครับ